กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูในวันนี้ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตความสำเร็จที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแรกๆเลย ก็คือเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บขุดฟรีนะครับ ซึ่งไม่สามารถลงทุนเข้าไปได้ เปิดมาหลายปีนะครับ ก็เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ว่าผมสำเร็จยังไง ทุกวันนี้นะครับ ผมขุดได้อาทิตย์ละเจ็ดแสนนะฮะ เจ็ดแสนฟังไม่ผิด ไม่ใช่เจ็ดแสน นี่เพิ่งวันเสาร์เอง วันอาทิตย์และยังบวกวันจันทร์อีกเล็กๆน้อยๆ แล้ววันจันทร์เขาจะถอนให้ผมโดยอัตโนมัติ น่าจะขึ้น แปดแสนถึงเก้าแสนแน่ๆ ซึ่งเกือบล้านซาโตชิต่อเดือน เอ้ยต่อวัน เอ้ยต่อ <laughs> ต่อสัปดาห์นะฮะ ก็เรามาดูกันว่านี่ อันนี้คือหนึ่งเดือนนะครับ ที่ผมได้ทำมา ก็ใครสนใจสมัครนะครับ ก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้หนึ่งเดือนที่ผมได้ทำมา อันนี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผมได้ทำ เมื่อวานทำได้หนึ่งแสนเก้าหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะไปดู Genesis กันว่าเป็นไง Genesis นะครับ ผมเติมไปอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ฟังไม่ผิดว่า หมื่นห้าพัน แน่นอน ตั้งแต่สมัยบิตคอยน์ยังแพง อ่า เราไปดูการจ่ายของเขา เติมไป หมื่นห้าพัน นะครับ อ่า จ่ายผมวันละ ห้าหมื่น นะครับ อ่า วันละ ห้าหมื่น มาดูเว็บฟรีของผม จ่ายวันให้ผมวันละแสนเก้านะฮะ <laughs> มัน มันต่างกันเกินไปเปล่า มันต่างกันสาสองเท่าเลย ถ้าเกิดเป็นคำนวณเป็นตังค์นี่น่าจะประมาณสัก สามสี่หมื่นอะ สำหรับเว็บเนี้ย อ่า ซึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้เราได้ผลไวๆ หนึ่ง นะครับ เราต้องมีสมาชิกที่เราชวนเข้ามา ถามว่าสมาชิกที่เราชวนเข้ามาเนี่ย อาจจะทำให้เรามีรายได้ยังไง หนึ่ง เขาได้รายได้ สอง เราได้ค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นนี่ไม่ได้ไปหักจากเขามานะ อ่า ฟังดีๆว่าไม่ได้ไปหักจากเขามา เป็นค่านำเสนอ ซึ่งเราจะได้ทุกครั้งที่คนที่สมัครลิงก์ของเราเนี่ยมาขุด อ่า อันนี้ผมบอกเคล็ดลับที่ดีที่สุดแล้ว และเนี่ย อยู่ที่ประมาณบ่ายสอง ผมได้หกหมื่น เชื่อไหมว่าเกิน Genesis แล้วเนี่ย ห้าหมื่นสี่เนี่ย ผมได้หกหมื่นเนี่ย ผมขุดครึ่งวันผมได้หกหมื่นแล้วนะ เกิน Genesis แล้ว อ่า สำหรับเว็บนี้นะครับ การจ่ายประวัติการจ่ายเริ่มจากหนึ่งแสนนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่หมื่น อ่า ช่วงนั้นนะฮะ ช่วงนั้นมันเกิด เกิดอะไรไม่รู้นะครับ ก็ขุดน้อยมากนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็กราฟการขุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การขุดแต่ละวันนะครับ สามารถดูกราฟได้นะ นี่ บางวันขุดได้ถึง สองแสนสอง นะครับ สองแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด สองแสน สองแสนนี่เยอะมากนะ สำหรับผมแบบผมตกใจมากตอนแรก นี่ก็ขุดได้แสนเก้านะครับเมื่อวาน นี่เป็นกราฟของวันนี้นะฮะ รู้สึกว่าเว็บนี้จะดีมากสำหรับคนที่แบบขยันเชิญเพื่อน มีเพื่อนเยอะ หรือว่ามีคอมที่บ้านหลายเครื่องเงี้ย ก็ชวนมา เนี่ย วันเนี้ย ซึ่งเป็นวันโลกแตกของผม คือแบบมีคนขุดถึง สิบหก คนเลยด้วยกัน ปกติมี เก้า คน เต็มที่ สิบเอ็ด คน มี สิบ สิบหก คน เดี๋ยวก็ลดเหลือหน่อยเดียว ก็คนขุดร่วมกันกับผมก็ประมาณสัก เอ่อ ไม่ถึง ไม่ถึง ยี่สิบ คนแน่นอน ไม่ถึง สิบเจ็ด คน เคยเต็มที่สูงสุดอะ สิบเจ็ด คน ไม่เคยเกินกว่านี้ เกเนซิสนะครับ อันนี้เป็นกำลังขุดของแดดนะครับ ขุดได้ หนึ่งหมื่น ผมเติมไปอยู่ประมาณสัก สี่ สี่ล้านซาโตชิ อันเนี้ยคุณได้ เจ็ดแปดแสนซาโตชิเนี่ยแบบฟรีๆนะ คุณเอาไหม สำหรับการขุดและจ่ายทุกออเดอร์นะครับ การจ่ายครั้งแรกนะครับ ก็จะจ่ายอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะ ก็จะจ่ายวันจันทร์ สามารถเข้ามาโหลดโปรแกรมได้ที่ตรงนี้เลย คุณกดสมัครเข้ามาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสมัครกันตอนแรกกันเลย เราจะไปดูวิธีการสมัครกันเลย ขั้นแรกเนี่ยมันจะมาอยู่ที่หน้านี้ เนี่ยมันจะบอกโครงการพันพันธมิตร เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดมันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแต่ก่อน ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่น เอ่อ เดือนเดือนหนึ่งก็น่าจะได้หลายพันแล้วแหละ อืม เนี่ย มันจะอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกท่านกดเข้าร่วมนะครับ กดร่วม จากนั้นให้ใส่หมายเลขกระเป๋าของท่านไปนะ กดไป กดไปปุ๊บ มันจะเข้ามาอยู่หน้านี้นะ ตรงนี้มันจะมีอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ฟังไม่ผิดว่า ห้าพัน นะ จากนั้น ท่านก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดทำยังไง ให้ทุกท่านกดตรงสีเขียวนี้นะ สามารถใช้ได้ทั้ง Windows สามสิบสองและหกสิบสี่ บิตนะครับผม ฟังไม่ผิดว่า สามสิบสอง และหกสิบสี่ บิต หกสิบสี่ บิตจะดีกว่าตรงที่ใช้การ์ดจอ หรือ ซี พี ยู อันใดก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น สามสิบสอง จะต้องใช้ ซี พี ยู Intel นะครับผม ก็สามารถเข้ามาโหลดตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้ามาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ เป็นแบบนี้ รอจนมันเต็ม มันเต็มเสร็จให้ทุกท่านกดสีเทาๆดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งโปรแกรมนะครับ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จ มันก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดอย่างนี้ ให้ทุกท่านเข้าไปแล้วใส่พวก เอ่อ หมายเลขกระเป๋า ใส่หมายเลขกระเป๋าเข้าไปแล้วกดยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมันก็จะมาแสดงอยู่ในมุมนี้นะครับผม อ่า โอเค เข้าใจกันง่ายๆว่ามันขุดวิธีการขุดประมาณนี้ อ่า มีคนมาสมัครกับผมอีกแล้วหนึ่งคน อ่ะ ลองรีหน้าดูซิว่าได้เท่าไหร่ละ ได้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ยุทธก็ลดลงไปหนึ่งคนนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะฮะ เทคนิคนะครับ เทคนิคหนึ่ง คุณต้องมีเครื่องคอมของคุณหรือว่าโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กนะครับ ให้ใช้แนะนำเลย โดยตรงสำหรับโน้ตบุ๊กเลย ว่าให้ใช้เอ่อ ซี พี ยู ขุดนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ จี พี ยู นะ เพราะว่าเครื่องมันจะร้อนเกินไปอาจเกิดการพังได้ อ่า สำหรับเครื่องคอมสามารถใช้อะไรขุดก็ได้นะครับ ไม่ อันนี้แนะนำว่าใช้อะไรขุดก็ได้ แต่สำหรับโน้ตบุ๊กให้ใช้ ซี พี ยู ขุดเท่านั้น โอเค ก็เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ